คราวเนี้ยคนเรียนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น น้องบางคนสมมติน้องบางคนมาเรียนบอกว่าหนูอยากคุยกับแฟนได้ค่ะ ตอนนี้หนูมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นเซไตก็จะโฟกัสเลยว่าโอเค ถ้ากลุ่มนี้มีแฟนคนญี่ปุ่น สิ่งที่จะต้องไปศึกษามันเซไตจะสั่งการบ้านเลยไปเอาคำศัพท์ที่คิดว่าฉันจะได้พูดกับแฟน ไป list มา มีคำศัพท์ไหนบ้าง list มาฟึบแล้วเซไตก็จะสั่งการบ้านให้ไปทำมาด้วย ไปแปล Google เป็นภาษาญี่ปุ่นมาว่ามีคำไหนบ้าง แล้วเซไตจะมาตรวจให้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้ท่องได้ อันนี้ห้ามท่อง อันนี้ไม่ตรง อันนี้ไม่ match อะไรประมาณนี้ คือจะสกรีนลักษณะแบบนั้น อ่ะไวยากรณ์เรียนแค่ ถ้าหนูจะเรียนเนี้ยหนูเรียนแค่แปดตัวนี้พอ เซไตก็จะชี้ห้องให้ว่าแปดตัวนี้ไปเรียนที่ไหน ประมาณนี้นะคะ ไหนดูซิเมื่อกี้มีคนตอบมาบ้างเปล่าเอ่ยหนึ่งสองสามอุ้ยมีเหยื่อสี่ห้าคนแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยหลายคนอยู่ในเนี่ย เอ็น ห้า กับ เอ็น สี่ ต่างกันมากไหมครับ ถ้าสำหรับเซไตนะน้องออกัสซังออกัสโตซังออกัสโตซังอ่ะทุกคนสังเกตไหมออกัสโตซัง